มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งความฉลาดของหมูแต่ละโต อันนี้หมูเฮาลงได้มื้อนี้มื้อที่สองครับสำหรับลงขุนนะ ความน่ารักของแต่ละตัว อุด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  ตาฮักครับ นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ตัวตาฮัก มามื้อที่สอง เริ่มหยอกเข้าเป็นละ มันหยอกละ ว่าวน้ำครับว่าวน้ำครับเห็นนะ น้ำอยู่สูง แต่มันก็ยังพยายามกินได้ หัดกินกำลังหัดกินนะตอนนี้ อุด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  มาลูกมา อยากหยอกเข้าละหยอกเป็นละ คอกนี่หาดหกโตครับ คอกนี้เล่นเก่งละหยอกเป็นละ อุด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  อุดอุดจะกัดมือเขาละ ตัวกินเนี้ย กินเนี้ยเขาไปกินเนี้ยยากละ อุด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 หยอกเขา มันเป็น ความสุขอย่างหนึ่งครับเล่นกับหมู คอกนี้หาตัวอีกคอกหนึ่ง คอกนี้เอ้ยคอกนั้นหกโตคอกนี้เจ็ดโต อุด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  คอกนี้อยากย่านอยู่ครับบ่กล้ามา แต่ก็น่ารักคือกัน มาเล่นน้ำเร็ว คอกนี้ยังย่านอยู่ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งย่านมันก็สิย่านเบิด ที่จะกินอาหาร กินน้ำอยู่ แต่คอกนี้น่ารัก บ่ย่านคนหรอกคอกนี้คุ้นเคยคนหรอก นะลูก มา มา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  เนี่ยกระดิกหางต้องแรงต้องแรงต้องแรงหยอกคนละ มาลูกมา แต่ซ้ำนี่ก็เอาเด้อ เป็นหยัง ฝุ่นเลยอยู่พื้นเป็นฝุ่น อันนี้ฉาบปูนนี่แล้วเด้ แต่พอเอาหมูลง รู้สึกว่าฝุ่นมันขึ้นเลย มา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  หยอกได้แล้วหยอกได้แล้ว ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  มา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  กินเก่งเก่งกินเก่งเก่ง นะครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นอัปเดตให้เบิ่งใหม่ว่าหมูสิเป็นจั่งใด จัก 2-3 มื้อเดี๋ยวว่ามันสิโตกว่าเก่าบ่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ มื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะครับ